สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2565 ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะ ตอนนี้ซางบอยลากพวงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านผือค่ะ ตำบลพะลับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าเพิ่นสร้างเป็นรุ่นล้อเดียวดัมมือค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่1.70 เมตรค่ะ ยาวที่ 3 เมตร สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ เปิดได้ 3 ด้าน ส่วนราวบนสีดำสามารถถอดออกได้ค่ะ คันนี้จะใส่เป็นเข้าของนิสสันบิ๊กเอ็มเป็นกระทะไม้ปลายแดงเป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซัสซี่จะใส่เป็นเหล็กล่างน้ำหนาซีค่ะ ของช่างบอยจะมีหมวก มีบันได มีกองเครื่องมือ มีเสื่อแถมให้ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวให้ช่างเอาเสื่อมาให้ค่ะ เสื่ออยู่ในรถ FC คนใดสนใจติดต่อช่างบอยได้จ้าเบอร์โทรช่างบอย 0623417441 ค่ะ สีของพวงลูกค้าสามารถเลือกเองได้ค่ะ ของอูช่างบอยมีทุกสีจ้า
ขึ้นรถไถได้ครับ
ของอูช่างบอยจะเปิดขางได้ทุกขั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นดำบ่ดำกับเปิดขางได้ค่ะ นี่ค่ะ เปิดขางได้ตามคลิปที่ช่างบอยเปิดให้เบิ้งค่ะ ส่วนล่าวบนกระถอดออกใส่งานง่ายๆตามคลิปวิดีโอเลยเด้อค่ะ คันนี้จะเป็นกระบะสีเขียวด้านในค่ะ ส่วนด้านนอกเป็นสีส้มค่ะ